ในการจะแปลงหนัง DVD เป็น VCD และต้องการเฉพาะภาษาไทยเท่านั้น ผมจะใช้โปรแกรม TMPGEnc Video Mastering Works 5 ในการแปลง เริ่มต้นก็ให้ทำการเตรียม แผ่นของ DVD ใส่ไปไว้ใน Drive หรือว่าทำการคัดลอก ข้อมูลของ DVD เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ จากนั้นก็คลิกไปที่ New Project คลิก from a DVD จากนั้นก็เลือก ข้อมูลที่เก็บ ของ DVD คือจะเลือกเป็นที่ Drive หรือว่าที่โฟลเดอร์ก็ได้ที่เก็บข้อมูล DVD เอาไว้ ในที่นี้ผมเก็บเอาไว้ใน Hard Disk ก็เปิดไปยัง โฟลเดอร์ที่เก็บ DVD แล้วก็คลิกไปที่โฟลเดอร์ Video TS แล้วก็คลิกปุ่ม Next เมื่อปรากฏ Title List ขึ้นมา Audio นั้นก็คลิกเข้าไปแล้วก็เลือกไปที่ไทย ไม่ต้องการ Subtitle ในส่วนของ Caption ก็เลือกไปที่ No Subtitle คลิก Next ทำเครื่องหมายถูกหน้า Import the Chapter กับ ทำเครื่องหมายถูกหน้า Copy the Select Title แล้วก็ กำหนดโฟลเดอร์ที่จะเก็บไฟล์ ก็คือในการจะแปลงหรือว่าเข้ารหัสเนี่ย มันจะมีการคัดลอก ข้อมูลของ DVD เก็บเอาไว้ในโฟลเดอร์ที่เราได้กำหนดในส่วนนี้ แล้วคลิกปุ่มโอเค คลิกไปที่ Cut Edit ตอนนี้เวลาเราเล่นดูก็จะเป็นภาษาไทย
ป้องกันของเยอรมัน แม็ก คุณระบุได้ไม่ชัดเจนหรอกว่า เขาไปลงตรงจุดไหน ท่านครับ
ต่อไป ให้ดูว่าหนังเนี่ย มันมี กี่ชั่วโมง ในนี้ก็คือ2ชั่วโมง49นาที ในแผ่น VCD เนี่ยมันจะเก็บหนัง VCD ได้ประมาณ1ชั่วโมง1ชั่วโมงเศษๆเนี่ย ต่อไปเราก็จะทำการแบ่งหนัง ให้เป็นช่วงละ1ชั่วโมงเพื่อเขียนลงใน VCD แต่ละแผ่น จากนั้นก็ให้เลื่อน ตัวสไลด์นี้แล้วก็ดูเวลา ในที่นี้จะเอา1ชั่วโมง ก็เลื่อนมา แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มนี้ ปุ่ม Split นี่แผ่นแรก ต่อไปก็แผ่นที่2ก็คือชั่วโมงที่2เลื่อนตัวสไลด์แล้วก็ดูตรงนี้ ว่า มันกี่ชั่วโมง ชั่วโมงที่2ผมก็คลิกปุ่มนี้ปุ่ม Split เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะมีอยู่ 3 ช่วงด้วยกันคือช่วง 1 สำหรับแผ่นที่ 1 สำหรับแผ่นที่ 2 และ สำหรับแผ่นที่ 3 จากนั้นก็คลิกโอเค เมื่อปรากฏ กรอบคลิป Split ก็คลิกไปที่ Split โปรแกรมก็จะแบ่งหนังออกเป็น 3 ส่วน แต่ละส่วนนั้นก็สำหรับเขียนลงแผ่น VCD แต่ละแผ่น คลิกไปที่ Format คลิกไปที่ Video CD Standard MPEG File แล้วก็คลิก Select Output Mode ก็คลิกไปที่ Output each clip as a separate file ก็คือจะ เข้ารหัส ไฟล์ต่างๆที่เราได้แยกเอาไว้ ออกมาเป็นแต่ละไฟล์ แล้วก็คลิกไปที่ Encode แล้วก็คลิก Export โปรแกรมจะเข้ารหัส DVD ออกมาเป็น 3 ไฟล์ ก็คือเป็น 3 ส่วนสำหรับเขียนลง VCD 3 แผ่น คลิกปุ่ม Yes โปรแกรมก็จะทำการเข้ารหัส เมื่อเข้ารหัสเสร็จเราก็นำไฟล์ MPEG แต่ละไฟล์นั้นไปเขียนลงใน VCD แต่ละแผ่นได้